ษณีย์แล้วค่ะ สิมาส่งของเด้อบัดนี้ไปเยอรมัน นี่
ได้แล้วบ่ได้ที่อยู่แล้วบ่
ได้แล้วค่ะ
ครับผม
นี่มาแล้ว ตอนนี้ก็มาส่งไปรษณีย์ค่ะ ส่งไปประเทศเยอรมันกระติบข้าวสามกล่อง ค่าส่งอยู่พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะ ทุกคนค่ะ กระติบข้าวสามกล่องค่าส่งแพงกว่ากระติบข้าวข้อยอีก ส่งไปประเทศเยอรมันนะคะ นี่ส่งอีหลีเด้อนี่ นี่ วันนี้ก็มาคิดค่าส่งก่อนนะคะ ส่งแล้วเพิ่นก็โอนเงินค่าส่งมาให้เรานะคะ แล้วถึงทำการส่งไป ให้ไปรษณีย์เพิ่นส่งไปให้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาที่ไปรษณีย์ส่งกระติบข้าวไปเยอรมันจ้า
เขาเจ้าว่าสิ
นี่การมันเนียน
เขาโอนผิดเหรอพี่
นี่การมาเนียนเขาจะมีผิดอีกเลยเหรอแคสข้างในเป็นอะไรคะ
เป็นกระติบข้าว
กระติบเขา
บล็อกเหรอ
ไอ้นี่นี่ไอ้มันมีอยู่ในไอ้แนวใส่อาหารน่ะ
นานไหมกว่าจะฮอดประเทศ
ห้าวันถึงประเทศเขา
อ๋อ แล้วก็นำส่ง
นำส่งประมาณอีกสองวันก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะ
อ๋อห้าวัน
มันอยู่ที่นู่นนะคะที่มันอยู่ที่ทางนู้นว่า ถามว่าถึงตอนไหนคือถึงห้าวันแต่อยู่ที่ทางนู้นเขาจะนำจ่ายวันไหน
อืม โอเค ส่งแล้วนะคะ ส่งแล้วจ้า นี่นี่ส่งแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ